มีมูลนิธิโทรมาก็คือมีเด็กที่ว่าเข้าไปเล่นน้ำประมาณ 5-6 คน เข้าไปที่จะไปเล่น น้ำแบบเล่นเป็นประจำอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ ก็ไปถึงก็ไปเจอ
ของพี่ชายหลานของพี่ชาย ผมเป็นน้อง
ก็คือเป็น ถ้ากับเป็นหลาน
ครับเป็นเหลนในคิวเนี่ยเป็นเหลนละ
เป็นเหลนคนที่อายุน้อยสุดนะ
ครับ
แล้วปกติเขาอยู่พักอยู่ที่ไหน
พักที่บ้านน่ะบ้านที่เมื่อกี้ที่อยู่ฝั่งนู้น ที่ทางเข้ามา
ก็คือทางนี้ทะลุไปบ้านได้
ใช่
แล้วเขามีบอกอะไรล่วงหน้าก่อนไหม
ไม่เจอหน้ามันเป็นอาทิตย์แล้ว
แล้วปกติเขาก็ไปกินข้าวบ้านพักอยู่ที่บ้าน
ช่วงหลังนี่ไม่ค่อยเข้าปกติเมื่อก่อนก็เข้าแต่ช่วงหลังนี่ไม่เข้าบ้าน
เมื่อคืนก็ได้เก็บข้อมูลท่านผู้การเมื่อคืนก็ได้มาตรวจที่เกิดเหตุครั้งหนึ่งแล้ว
ค่ะ
นะฮะวันนี้เนี่ยเรามาเพื่อสำรวจพื้นที่ในช่วงกลางวัน
อืม
กลางคืนเนี่ยภาพอาจจะไม่ชัด
ค่ะ
นะฮะก็ได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น
ค่ะ
นะฮะเป็นข้อมูลในการ สืบสวนหาตัวผู้กระทำผิด
ค่ะ
ครับ
จากการตรวจสอบพื้นที่อะค่ะวันนี้เราเจอหลักฐานหรือข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ เดิมเนี่ยเมื่อวานเนี่ยท่านผู้การก็ได้รายงานกับท่านผู้กำกับ
ค่ะ
นะฮะว่ามันมี ตะกร้า ซึ่งมีที่เสพยา
อื
นะฮะส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะก็น่าจะเป็นแหล่งที่ น้องๆนี่เยาวชนเนี่ย ใช้เป็นที่หลบ นะฮะ ก็มีหลายประเด็นที่ต้องตรวจสอบให้ละเอียด
ค่ะตอนนี้ตั้งประเด็นเรื่องอะไรไว้บ้างนะคะ
ก็มีเบื้องต้นก็น่าจะมีเรื่องยาเสพติดส่วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ส่วนอื่นนี่ก็เดี๋ยวขอสืบให้แน่ก่อน
ค่ะ คาดว่าคนที่ก่อเหตุนี่น่าจะเป็นคนรู้จักกันหรือเปล่าคะเพราะว่าพื้นที่มันก็ค่อนข้างจะเข้ามาลึกพอสมควร
ก็ผมว่าน่าจะรู้เส้นทางพอสมควร นะฮะเพราะไม่งั้นก็คงมา
ค่ะ
ไม่ได้นะฮะผมเองถ้าท่านผู้กำกับพื้นที่ไม่พามาก็คงมาไม่ถูก
อืม
ครับ
อย่างพื้นที่ตรงนี้นี่เป็นพื้นที่ที่น้องๆทั้งสามคนก็คือจะอาศัยอยู่ในบริเวณนี้หรือเปล่าคะหรือว่า
ก็นี่ฮะจากการมาดูนี่ก็เมื่อวานนี้ก็เห็นมี หมอนด้วย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นที่เพราะบ้านก็อยู่ไม่ไกล
อืม
อาจจะมารวมกัน คุยกันเล่นกัน นะฮะ
จากการสอบสวนในเชิงลึกแล้วเนี่ยค่ะตัวน้องๆเองนี่เขามีปัญหาหรือว่าความขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อน นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวแนวทางการสืบสวนจะเสีย
ค่ะ
นะครับผู้บัญชาก็เป็นห่วง นะฮะให้เร่งรัดดำเนินการสืบสวนจับกุมให้ได้เนื่องจากเป็นเยาวชนด้วย นะครับ
เห็นว่ามีประเด็นเรื่องที่ว่าน้องๆเขามีการลักเล็กขโมยน้อยลักสายไฟตามโรงงานอะไรเงี้ยอาจจะมีประเด็นเรื่องนี้ด้วย
อันนี้ก็ มีส่วนหนึ่งแต่ว่า ผู้เสียหายเขาก็ไม่ได้แจ้งความไว้ นะฮะก็ จากการตรวจสอบเมื่อเช้าก็มาให้การก็ยังไม่มีอะไร ยังไม่ ปรากฏชัด
แล้วโดยส่วนใหญ่นะถ้าเด็กมันเผาฟันเผาสายไฟฮะมองก็เห็นนะเห็นบ่อยไหม
เห็นแต่มันเข้าลึกเนาะมันเข้าไปลึกแต่ว่า
ไม่ใช่แล้วผู้ใหญ่เห็นบ่อยไหมว่ามีการเผาประจำเนี่ย
อ๋อโซนนู้นมันจะเป็นโซนที่ว่าทางแบบออกจะตันแบบมันไม่ตันแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นทางสัญจรโดยตรงครับมันก็จะไม่ค่อยมีคนเดินทางผ่านเท่าไหร่
อืม อืม